สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เดอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนูสเต็กเนื้อนะครับ เริ่มแรกเราก็เอาเนื้อ มาหั่นเป็นชิ้นนะครับ หมักกับเกลือพริกไทยนะครับ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาตั้งกระทะนะครับ แล้วเราก็เอาเนยใส่ลงไปนะครับ เราใช้เนยในการย่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อที่เราหมักไว้นะครับ มาลงย่างนะครับ ย่างสองฝั่งนะครับ ฝั่งละ 5 นาทีนะครับ อันนี้เราก็มาพลิกอีกด้านนึงนะครับ ย่างแบบมีเดียมนะครับ เดียมแรนะครับ ต่อมาเราก็โรยผงปาปริก้านะครับ เสร็จแล้วก็เอามาหั่นนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เราใช้เนื้อติดมันนะครับ นี่นะครับ มีเดียมแรนะครับ ถ้าคนจะทานสุกอีกสักหน่อยนะครับ เราก็เอามาย่างต่ออีกได้นะครับ เป็นชิ้นๆแล้วเราก็เอาเนยลงนิดหน่อยแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วมันก็จะเนื้อก็จะสุกมากนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ ไฟปานกลางนะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเหลืองนะครับ เสร็จแล้วก็มาจัดจานนะครับ เอาน้ำ ซอสสลัดนะครับ มาใส่แล้วก็ จัดเฟรนช์ฟราย มาใส่ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ